กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของรักสามเศร้าเราสามคนกันเพื่อนคนหนึ่งอยากเลิกลาคนหนึ่งอยากรั้งไว้ เมื่อรั้งไว้ไม่ได้ก็เลยมีคนตายมีคนติดคุกกันเพื่อนก็เลือกเขาซา อย่าแค่ใจอายเลย รีบค้นหาทางลงเอยส่วนฮักเฮาเอ่ยแค่คำอำลา เมื่อเจ้าสดใส อ้ายขอยอมถอนใจไร้ค่า บอกเขาช่วยเป็นภาระ นำพาเจ้าเดินสู่ฟ้าเนี่ยจะร้องทำไมนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เขาชื่อว่านพดลกันเพื่อนชื่อเล่นว่าดลผมขอเรียกสั้นๆว่านพดลก็แล้วกันเนี่ยไม่ใช่นะมันสั้นตรงไหนบ้าบอคอหอยพอก ตัวของนพดลเขามีแฟนอยู่หนึ่งคนชื่อว่าแอนผมขอเรียกว่าน้องน้ำก็แล้วกันจะได้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆ ตัวของนพดลกับน้องน้ำคบหากันมาประมาณสองปีกันเพื่อนแรกเริ่มเดิมทีก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆ รักกันดีดูหวานแหววกันเพื่อน ทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อสองเดือนให้หลังกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ชื่อว่าชาญชัยกันเพื่อนเป็นหนุ่มหล่อฟอกระเปียวแมวตรงนี้ออกมาจากเรือนจำทรงแบดนิดๆมีรอยสักกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำเห็นรอยสักแล้วมักขนาดกันเพื่อนก็เลยเข้าไปตีซีตีสนิทหลังจากนั้นสองคนนี้ก็แอบคบหากันกันเพื่อนคบกันไปเรื่อยๆสุดท้ายท้ายสุดก็พากันขึ้นสวรรค์นำกันอ่องลองอ่องลอง ตัวของชาญชัยแจกจ่ายความเสียวซ่านให้กับน้องน้ำเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ที่มี option ออกมาจากเรือนจำสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของน้องน้ำทำให้น้องน้ำถึงกับค้างอีไตอีไตอีคืออีคือเอ้ยเอ้ยเสียวเอ้ยเสียวเอ้ยลักษณะเป็นแบบนั้นไป แจกจ่ายอยู่หลายรอบกระแทกอยู่หลายทีกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดน้องน้ำดันติดใจในรถสวาทกันเพื่อน ลืมผัวเก่าที่ชื่อนพดลคนนี้ซะแล้วกันเพื่อนไปติดใจชาญชัย หลังๆมาไม่ค่อยไปหานพดลกันเพื่อนยกมือบายบายบอกอำลากันทีผัวเก่าคนนี้กันเพื่อน ตัวของนพดลเขาก็สงสัยกันเพื่อนจู่ๆเมียเขาเปลี่ยนไปเอ๊ะกูผิดอะไรกูก็คนดีๆ หลังจากนั้นนพดลก็ออกสืบออกค้นกันเพื่อน จึงรู้ว่าน้องน้ำมาติดกระเจียวชาญชัยกันเพื่อน ตัวของนพดลตัดสินใจหอบใจโซโซไปที่วัดตะโกกราบหลวงพ่อรวยให้ไม่ใช่นะไปทำใจยอกยอกตรงนี้เองเขาตัดสินใจขี่รถมาหาชาญชัยกันเพื่อน เพื่อมาพูดมาคุยกันเพื่อน ตอนแรกเองตกลงกันไม่ได้ ตัวของชาญชัยปฏิเสธบ่ายเบี่ยงไปบอกเขาไม่ได้ยุ่งกับเมียของนพดลกันเพื่อน ตัวของชาญชัยบอกว่าพี่บ้าหรือเปล่าผมไม่เคยยุ่งกับเมียพี่ลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตัวของนพดลได้คำตอบแบบนี้เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ได้แต่กลับไปทำใจที่บ้านกันเพื่อนนั่งปั่นกระเจียวตัวเองคลายเหงาไป แต่สุดท้ายท้ายสุดความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัดกันเพื่อน ตัวของนพดลอยากได้คำตอบอีกหนึ่งรอบอยากให้น้องน้ำยืนยันว่าจะเลือกใครกันเพื่อน เขาตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์คู่กายเป็นเวฟคู่ใจกันเพื่อน ตรงนี้เองมหาชาญชัยกับตัวของน้องน้ำปรากฏว่าจังหวะนั้นเองกันเพื่อนเขาเจอน้องน้ำกับชาญชัยขี่รถกอดเอวกันแน่นอิงติ้งอิงติ้งตัวของนพดลก็เลยตัดสินใจขี่รถไปขวางทางกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็ลงไปเจรจากันเพื่อนถามคำถามสุดท้ายกับน้องน้ำระหว่างผัวเก่ากับผัวใหม่จะเลือกใครตัวของน้องน้ำยกมือบายบายนพดลบอกเลือกชาญชัยก็แล้วกันกันเพื่อนพอได้ยินคำตอบแบบนี้ในจังหวะนั้นเองตัวของชาญชัยกันเพื่อนเขาถือไพ่เหนือกว่าเขาถือแต้มเหนือกว่าเมื่อตัวของน้องน้ำเลือกเขาเขาก็เลยทำทีจะชักมีดออกมากันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของนพดลก็จะชักเหมือนกันกันเพื่อนแต่ไม่ใช่มีดตรงนี้เองเป็นปืนกันเพื่อนแทนที่จะชักกระเจียวออกไปยืนเยี่ยวมันก็จบแล้วแต่เขาไม่ทำแบบนั้นเขาตัดสินใจชักปืนขนาดเก้ามมออกมากันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็แจกจ่ายความเจ็บปวดให้ชาญชัยกันเพื่อนกดไปแบบเน้นๆยิงไปแบบจอๆกดไปถึงสามนัดด้วยกันกันเพื่อนปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเขาหลายคนอาจจะด่าผมว่ามึงยิงอะไรนักหนาแทนที่มึงจะยิงแค่สามนัดตรงนี้ลิ้นมันลั่นตรงนี้ลิ้นมันลวนต้องกราบขออภัยตัวของชาญชัยถูกยิงสามนัดตัวของชาญชัยเสียชีวิตคาที่ส่วนตัวของนพดลหนีไปกันเพื่อนเรื่องราวของความรักสามเศร้าเราสามคนเรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของนพดลหนีได้หรือไม่หรือเขาถูกจับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยเพชรเกษมเก้าสิบเจ็ดชุมชนบ้านแถวหนึ่งหมู่สี่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายนพดลดวงเดือนอายุห้าสิบสองปีชื่อเล่นว่าดลผมขอเรียกว่านพดลก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของนพดลเขาเป็นคนปกติกันเพื่อนอาชีพของเขาก็คือรับจ้างทั่วไปรับจ้างเก็บมะพร้าวรับจ้างทำสวนก่อนหน้านั้นเมื่อสองปีที่แล้วเขาไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งกันเพื่อนผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าแอนอายุสี่สิบปีกันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันเจ้าเก่าเจ้าประจำจะได้ฟังกันแบบเพลินๆตัวของแอนกับตัวของนพดลคบหากันแบบปกติกันเพื่อนไม่เคยมีเรื่องละหองละแหงตัวของแอนเขามีห้องเช่าส่วนตัวของนพดลมีบ้านพักกันเพื่อนสองคนนี้ก็จะไปไปมามาระหว่างบ้านพักกับห้องเช่ากันเพื่อนเวลาน้องน้ำเหงาเวลาน้องน้ำเงียนตรงนี้เองก็จะไปหาตัวของนพดลกันเพื่อนเวลาตัวของนพดลอยากสาวแหนตำแตงอยากจะโซโล่ใส่เดี่ยวกับน้องน้ำก็จะมาหาน้องน้ำกันเพื่อนคบกันแบบนี้ตลอดสองปีกันเพื่อนไม่เคยมีปัญหาละหองละแหงกันดูรักใคร่กลมเกลียวกันดีกันเพื่อนทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วกันเพื่อนตัวของน้องน้ำเขาไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ชื่อว่าชาญชัยน้อยเจริญกันเพื่อนอายุสี่สิบสามปีคนคนนี้เขาเป็นช่างซ่อมรถอยู่แถวสายห้ากันเพื่อนตัวของชาญชัยเขาเพิ่งพ้นโทษมากันเพื่อนเพิ่งออกจากคุกมาก่อนหน้านั้นติดคุกในคดียาเสพติดหกปีกันเพื่อนตรงนี้เองเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ประมาณห้าเดือนก็เลยไปเป็นช่างซ่อมรถอยู่แถวสายห้ากันเพื่อนตัวของน้องน้ำเองไปเจอเข้าก็เลยตกหลุมรักกันเพื่อนผู้ชายคนนี้ทรงมันแบดมีรอยสักกันเพื่อนดูเถื่อนๆดูดิบๆดีแถมเป็นช่างซ่อมรถทรงมันได้ฟอร์มมันดีส่วนตัวนพดลเป็นแค่ชาวสวนแถมอายุเยอะแล้วกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็เลยไปตีซีตีสนิทกับชาญชัยกันเพื่อน หลังจากนั้นก็มีการแลกเบอร์แลกไลน์กันกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดสองคนนี้ก็เลยติดต่อกันเรื่อยมากันเพื่อน หลังจากนั้นความสัมพันธ์มันก็ลงลึกกันเพื่อนจากคุยกันกลายเป็นล่อกันกันเพื่อน ตัวของชาญชัยแจกจ่ายความเสียวซ่านให้กับน้องน้ำใช้กระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ของเขาสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขากันเพื่อน อาจจะมี option ออกมาจากเรือนจำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอาจจะมีเบนซ์มีโฟกให้ขี่ตรงนี้อาจจะเป็นของดีจากเรือนจำที่ตัวของชาญชัยมีติดตัวมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้กันเพื่อน สอดเข้าสอดออกตรงนี้น้องน้ำบอกว่ามักหลายมักหลายเสียวเดเสียวเดลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำพอได้กับชาญชัยก็รู้สึกติดอกติดใจกันเพื่อนกระเจียวแท่งใหม่บ้องข้าวหลามแท่งใหญ่กันเพื่อน ตรงนี้เองเขาก็เลยตีตัวออกห่างจากนพดลกันเพื่อน ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้กันเพื่อน คือตัวของนพดลเขาไม่ได้ผิดอะไรกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นก็อยู่กันมาดีๆ อยู่กันมาหลายปีกันเพื่อนคบหากันมาโดยตลอด เข้านอกออกในบ้านของนพดลได้แบบสบาย ส่วนตัวของนพดลก็ไปที่ห้องของน้องน้ำได้แบบสบายเช่นเดียวกัน จู่ๆขาดความสัมพันธ์กันจู่ๆตัดขาดกันกันเพื่อน ตัวของนพดลเขาก็เลยตามคาดคั้นตามถามน้องน้ำกันเพื่อน ถามดังๆว่าพี่ผิดอะไรกันเพื่อน ตรงนี้เองน้องน้ำไม่มีคำตอบ บอกแต่ว่าอยากเลิกลากันอยากเลิกลากันลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน ตัวของนพดลก็ได้แต่ปั่นกระเจียวหาคำตอบอยู่คนเดียวใต้โคนมะพร้าวกันเพื่อน จนในที่สุดตัวของนพดลก็ได้คำตอบที่แท้ตัวของน้องน้ำไปมีคนอื่นกันเพื่อน เขาสืบรู้มาเขาคนแถวนั้นกันเพื่อน ตามสืบจนรู้ว่าตัวของน้องน้ำไปคบกับชาญชัย หลังจากนั้นตัวของนพดลก็เลยตัดสินใจกันเพื่อน ไปหาคำตอบจากชาญชัยไปคาดคั้นกันเพื่อนว่าตัวของชาญชัยมายุ่งกับเมียเขาจริงหรือไม่ ในระหว่างนั้นเองก็มีการพูดคุยเจรจากันกันเพื่อน รอบแรกเองนพดลไปหาชาญชัยกันเพื่อน แต่รอบนั้นเองชาญชัยปฏิเสธ บอกพี่บ้าหรือเปล่าพี่โง่หรือเปล่าตรงนี้เองผมไม่เคยยุ่งกับเมียพี่ลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตัวของนพดลตอนนั้นเองเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อน เขาก็กลับมาพร้อมกับความช้ำใจ เมื่อเขารู้ในใจว่าตัวของน้องน้ำเมียเขาไปมีอะไรกับชาญชัย แต่ตัวชาญชัยปฏิเสธกันเพื่อน ในระหว่างนี้เองตัวของน้องน้ำก็เริ่มตีตัวออกห่างจากนพดลมาเรื่อยๆกันเพื่อน เขามาขุกอยู่ที่บ้านชาญชัยมาอาศัยอยู่ที่บ้านชาญชัย ทีนี้พ่อแม่ของชาญชัยเขาสงสัยกันเพื่อน ในพฤติกรรมของน้องน้ำกันเพื่อน เวลาน้องน้ำมาหาชาญชัยจะเอารถไปจอดตามป่ากล้วยจะเอารถไปจอดตามท้ายซอยกันเพื่อน เขาไม่ได้เอารถมาจอดหน้าบ้านหรือว่าในบ้านกันเพื่อน เหมือนหลบใครมาเหมือนแอบใครมากันเพื่อน พ่อแม่ของชาญชัยเคยถามน้องน้ำกันเพื่อนว่าน้องน้ำเองมีผัวหรือไม่มีแฟนหรือไม่ ตัวของน้องน้ำปฏิเสธกันเพื่อนแถมออกลูกฉลาด ตัวของน้องน้ำตอบแบบโชว์เหนือกันเพื่อน บอกว่าผัวไม่มีผัวตายแล้วกันเพื่อน บอกว่าผัวคนเก่ากินยาตายส่วนผัวคนใหม่ตอนนี้ก็คือชาญชัยกันเพื่อน เขาตอบแบบนั้นเขาพูดแบบนั้นกันเพื่อน พ่อแม่ของชาญชัยได้แต่เตือนชาญชัยกันเพื่อน บอกอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนี้มันท่าทางแปลกๆ ชีวิตเองจะชิบหายชีวิตเองจะตายเพราะผู้หญิงคนนี้กันเพื่อน คำพูดนี้ออกจากปากของพ่อของชาญชัยกันเพื่อนเคยเตือนลูกแล้วเคยบอกลูกแล้วแต่ตัวชาญชัยเป็นคนหัวร้อนกันเพื่อนพ่อแม่บอกเท่าไหร่ก็ไม่ฟังตัวของชาญชัยติดใจในกลิ่นปลาเค็มติดใจในรสสวาทติดใจในบ้านเด้าของน้องน้ำก็เลยไม่เชื่อพ่อแม่ไม่ฟังคำเตือนจากพ่อแม่ตรงนี้เขาก็เลยคบกับน้องน้ำเรื่อยมากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดหายนะก็มาเยือนความชิบหายก็มาหากันเพื่อนในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งกันเพื่อนตอนนั้นเองตัวของน้องน้ำกับตัวของชาญชัยขี่รถมอเตอร์ไซค์มานำกันอ่องลองอ่องลองกันเพื่อนกอดเอวกันแน่นอิงติ้งอิงติ้งหลายคนอาจจะงงคำว่าอิงติ้งคืออะไรหมายถึงรัดแน่นกันเพื่อนกอดเอวกันมาซึ่งตัวของชาญชัยเขาเพิ่งเลิกงานกันเพื่อนเขาเป็นช่างซ่อมรถตรงนี้จะเลิกงานดึกตัวของน้องน้ำก็ขี่รถไปรับชาญชัยเพื่อจะกลับมาบ้านของชาญชัยกันเพื่อนมาโซโล่ใส่เดี่ยวมานอนกอดกันในท่ามกลางค่ำคืนอันเหน็บหนาวกันเพื่อนตัวของน้องน้ำขี่รถกับชาญชัยมาเรื่อยๆจนถึงบริเวณทางสามแพร่งกันเพื่อนอยู่ในซอยเพชรเกษมเก้าสิบเจ็ดกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของนพดลกันเพื่อนเขาสะกดรอยตามวันนี้มันเป็นคืนเดือนดับวันนี้มันเป็นคืนเดือนมืดเขาอยากได้คำตอบจากน้องน้ำว่าระหว่างตัวเขานั่นก็คือนพดลกับชาญชัยน้องน้ำจะเลือกใครตัวของนพดลตัดสินใจขี่สะกดรอยตามมาจากอู่กันเพื่อนพอมาถึงทางสามแพร่งตัวของนพดลก็ตัดสินใจขับรถปาดหน้ากันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ยกมือดักขวักมือเรียกบอกเอาแตงโมสองลูกให้ไม่ใช่รถขายแตงโมนะครับตรงนี้เองเขายกมือดักขวักมือเรียกตัวของชาญชัยกับน้องน้ำกันเพื่อนเพื่อพูดคุยเพื่อเจรจากันกันเพื่อนในระหว่างนั้นเองก็มีการพูดคุยการเจรจากันกันเพื่อนคำถามสั้นๆที่ตัวของนพดลถามน้องน้ำเขาถามว่าน้องน้ำจะเลือกใครระหว่างตัวของเขากับตัวของชาญชัยกันเพื่อนเขาอยากได้คำตอบเขาอยากรู้กันเพื่อนคำตอบที่ออกจากปากน้องน้ำนั่นก็คือชาญชัยกันเพื่อนน้องน้ำยกมือบายบายกันเพื่อนบอกพอกันทีสำหรับผัวคนนี้พอกันทีสำหรับนพดลเขาเลือกชาญชัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของชาญชัยซึ่งอยู่ในเหตุการณ์และได้ยินคำตอบเช่นเดียวกันเขาตัดสินใจชักมีดออกมากันเพื่อนเหมือนเป็นการข่มขู่เหมือนเป็นการบอกให้นพดลไปกันเพื่อนเมื่อผู้หญิงเลือกตัวของเขาแล้วตรงนี้เองเขามีสิทธิ์กันเพื่อนเพื่อจะปกป้องตัวของน้องน้ำตัวของชาญชัยก็เลยชักมีดออกมากันเพื่อนหลังจากชาญชัยชักมีดออกมาตัวของนพดลก็ตัดสินใจชักบ้างกันเพื่อนเขายืนสาวอยู่ประมาณ สองสาม ทีพร้อมกับเกงตัวค้างอุ้ยอุ้ยอุ้ยให้ไม่ใจนะอันนั้นมันชักเบ้าคนละเรื่องกันกันเพื่อนเขาตัดสินใจชักปืนขนาดเก้ามมออกมากันเพื่อนทีนี้ตัวของนพดลเขาถือคติกันเพื่อนชักออกมาแล้วต้องยิงกันเพื่อนตัวของนพดลไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนเขาแจกจ่ายความเจ็บปวดให้ชาญชัยทันทีมันเป็นระยะประชิดมันเป็นระยะเผาขนกันเพื่อนตัวของนพดลกดไปสามนัดแบบเน้นๆกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวลั่นทางสามแพร่งกันเพื่อน ปังปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของนพดลกันเพื่อนวิ่งแหวกอากาศแทรกเข้าไปยังร่างของชาญชัยกันเพื่อนตัวของชาญชัยสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดกันเพื่อนเขาร้องโอะโอะโอะสามโอะกันเลยทีเดียวกันเพื่อนกระสุนนัดหนึ่งเจาะเข้าที่บริเวณศีรษะอีกนัดหนึ่งเจาะเข้าที่บริเวณแผ่นหลังนัดสุดท้ายเจาะที่บริเวณหน้าอกซ้ายกันเพื่อนตัวของชาญชัยถึงกับล้มฟุบลงคาที่กันเพื่อนลมหายใจของเขาเริ่มแผ่วเบาลงสายตาของเขาเริ่มปิดลงกันเพื่อนสายตาสุดท้ายของเขามองไปที่ท้องฟ้ากันเพื่อนไปที่กลุ่มดาวน้อยใหญ่กันเพื่อนตรงนี้เองคงเป็นดาวสักที่ที่เขาจะไปอยู่หลังความตายกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของชาญชัยก็ตายคาที่กันเพื่อนในจังหวะนั้นเองตัวของน้องน้ำกันเพื่อนถึงกับกรีดกราดร้องโวยวายกันเลยทีเดียวตัวของนพดลเขาไม่ได้ยิงน้องน้ำกันเพื่อนหลังจากนพดลยิงชาญชัยเสร็จตรงนี้เองเขาก็เอาปืนเหน็บใส่เอวกันเพื่อนก่อนที่เขาจะหนีไปเขาตะโกนใส่น้องน้ำดังๆบอกมึงเลือกเองนะกันเพื่อนนี่คือคำพูดสุดท้ายของชาญชัยหลังจากนั้นเขาก็ขี่รถหนีหายไปในความมืดกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะชาวบ้านร้านตลาดที่เขาอยู่แถวนั้นเขาได้ยินเสียงปืนกันเพื่อนเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเขาก็ออกมาดูกันเพื่อนชาวบ้านก็แตกตื่นปรากฏว่ามาเจอร่างของชาญชัยนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณทางสามแพร่งกันเพื่อนซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขารู้จักชาญชัยเนื่องจากว่าแถวนั้นเป็นบ้านของชาญชัยกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยพร้อมกับโทรแจ้งพ่อแม่ของชาญชัยกันเพื่อนบอกว่าลูกชายตายแล้วกันเพื่อนหลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาตัวของกู้ภัยก็มารวมถึงพ่อแม่ชาญชัยก็มากันเพื่อนทันทีที่พ่อแม่ของชาญชัยมาเห็นศพของลูกชายถึงกับน้ำตาหลั่งลินกันเพื่อนเนื่องจากว่าชาญชัยเป็นลูกชายคนเดียวกันเพื่อนพ่อแม่ของเขาอายุเยอะแล้วกันเพื่อนพ่อก็ป่วยตรงนี้เองชาญชัยก็คอยดูแลแต่จากนี้ไปชาญชัยไม่ได้อยู่ดูแลแล้วมันจึงสร้างความเสียใจให้กับพ่อแม่ของเขาเป็นอย่างมากในการสูญเสียครั้งนี้กันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการเก็บพยานหลักฐานนั่นก็คือปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนสามปลอกกันเพื่อนส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เก็บร่างของชาญชัยเพื่อส่งไปชันสูตรพลิกศพเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นก็คือน้องน้ำกันเพื่อนว่าใครเป็นคนก่อเหตุว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงน้องน้ำก็ตอบเพียงสั้นๆว่าคนก่อเหตุนั่นก็คือนพดลกันเพื่อนเป็นผัวเก่าเป็นแฟนเก่าเขาเองกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้พอรู้ตัวคนร้ายเขาก็ออกไล่ล่าตัวของนพดลกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตัวของนพดลก็หนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้นกันเพื่อนช่วงบ่ายๆของวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสภ.กระทุ่มแบนก็สามารถไปตามจับกุมเขาได้กันเพื่อนเขาหนีไปอยู่ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญนะจ๊ะให้ไม่ใจนับกาญจนบุรีกันเพื่อนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาหนีไปไหนกันเพื่อนขี่รถเตะๆไปเรื่อย กะว่าจะไปหาญาติกะว่าจะไปหาที่พึ่งแต่สุดท้ายท้ายสุดเขาก็หนีไม่ได้กันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามจับกุมตัวเขาได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเขาแวะกินข้าวก็เลยถูกรวบตัวกันเพื่อนหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวนพดลได้ก็มีการพาตัวมาที่สภ.กระทุ่มแบนกันเพื่อนหลังจากนั้นก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็คุมตัวกลับมาเพื่อดำเนินคดีกันเพื่อนในระหว่างนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการสอบปากคำตัวของนพดลถามหาแรงจูงใจตัวของนพดลเขาก็บอกออกไปว่าเขาถูกหักหลังกันเพื่อนน้องน้ำกับตัวเขาคบกันมาสองปีกันเพื่อนไม่เคยมีเรื่องระหองระแหงพอมาอยู่กับชาญชัยตรงนี้น้องน้ำเปลี่ยนไปกันเพื่อนอยากจะทิ้งเขาอยากจะเลิกลากับเขาเขาเลยมองว่าน้องน้ำหักหลังเขาเขาก็เลยอยากได้คำตอบเขาก็เลยไปถามกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดคำตอบมันไม่เป็นดังเขาคาดหวังเขาก็เลยแจกจ่ายความตายให้กับชาญชัยไปกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตบบ่าเบาๆพร้อมกับแจ้งข้อหาให้กับชาญชัยด้วยกันสามข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตราสองแปดแปดอัตราโทษคือสิบห้าปีถึงยี่สิบปีและมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตสองก็คือการยิงปืนในที่สาธารณะอัตราโทษห้าปีสามก็คือพรบอาวุธปืนอัตราโทษหนึ่งถึงสิบปีกันเพื่อนแผลนี้เองตัวของนพดลมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่าสามสิบปีสี่สิบปีกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตัวของนพดลก็ต้องจอระเรเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนณขณะนี้เขาอายุห้าสิบสองปีกว่าจะได้ออกอาจจะหกสิบปีเจ็ดสิบปีเลยก็เป็นไปได้กันเพื่อนตีตัวยาวๆนอนกันยาวๆข้างบล็อกกันไปเลยกันเพื่อนแผลนี้เองนพดลออกมาอาจจะแก่งำเหงือกหรืออาจจะตายคาคุกก็เป็นไปได้กันเพื่อนส่วนตัวของชาญชัยตรงนี้เองแอดมินก็ต้องแสดงความเสียใจกันเพื่อนขอให้ดวงวิญญาณของเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีเกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้มีเมียเป็นของตัวเองอย่าไปแย่งเมียคนอื่นกันเพื่อนส่วนน้องน้ำเราไม่พูดถึงก็ไม่ได้กันเพื่อนตัวต้นเรื่องตัวต้นเหตุกันเพื่อนผัวใหม่ตายผัวเก่าติดคุกน้องน้ำสบายหาผัวใหม่ได้เลยกันเพื่อนนี่คือสิ่งที่น้องน้ำจะทำต่อไปอันนี้แอดมินไม่ได้บูลลี่หรือว่าดูถูกเหยียดหยามแต่ประการใดเนื่องจากว่าหลังจากชาญชัยตายแล้วน้องน้ำไม่เคยมางานศพอีกเลยกันเพื่อนไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ไปคั่วกับใครกันเพื่อนผัวเก่าก็ไม่ได้ไปเยี่ยมผัวใหม่ก็ไม่มางานศพกันเพื่อนน้องน้ำลอยตัวแบบสุดๆตอนนี้อาจจะนั่งปั่นกระเจียวให้ใครสักคนอยู่ก็เป็นไปได้กันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของรักสามเศร้าเราสามคนกันเพื่อนตายเพราะจิ๋มติดคุกเพราะจิ๋มกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม